เพลิดเพลินในโลกทั้งสองผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองคือทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราได้ทำบุญไว้แล้วเมื่อไปสู่สุคติย่อมเพลิดเพลินมากขึ้นความเพลิดเพลินเป็นความต้องการของคนทุกคนต่างกันแต่เพียงเรื่องที่จะนำความเพลิดเพลินมาให้เท่านั้นบางคนเพลิดเพลินด้วยการทำชั่วเช่นฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดนการพูดเท็จเป็นต้น บางคนเพลิดเพลินด้วยอบายมุกเช่นเร่อนการพนันเที่ยวกลางคืนบางคนเพลิดเพลินด้วยดนตรีบางคนด้วยการค้าหากําไรบางคนด้วยการเล่นการเมืองหาชื่อเสียงอล้วนแต่มากมายหรือหรือจะจรณาไได้หมดแต่รวมความว่าคนทุกคนชอบความเพลิดเพลินในบรรดาสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินทั้งหลายการทําบุญและการประกอบกรมดีก็เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของคนดี และดูเหมือนจะเป็นความเพลินที่ดีที่สุดเพราะยังยืนกว่าบริสุทธิกว่าและเป็นทางนําตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วยเรื่องสุมาเทวีสุมนาเทวีเป็นธิดาคนเล็กของท่านอนาถาพินทิกะเศรษฐีเป็นตัวแทนของเศรษฐีเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงพระทาบุญที่บ้านเพราะโดยปกติเศรษฐีไม่ค่อยได้อยู่บ้านมีงานรับเชิญมากต้องไปงานนั้นงานนี้อยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็เหมือนกันงานใดที่ไม่เชิญท่านทั้งสองนี้ไปคนทั้งหลายก็ตีเตียนเจ้าของงานนั้นเช่นว่างานอะไรกันจ่ายซัดตั้งแสนแต่ไม่เชิญท่านผู้เป็นมงคลทั้งสองมาคนทั้งหลายในเมืองสาวัตถีมีความเคารพรักใคร่ท่านทั้งสองด้วยและเพื่อป้องกันการตีเตียนด้วยจึงต้องเชิญท่านทุกครั้งไปแต่งานเลี้ยงพระที่ชะที่บ้านทั้งของท่านทั้งสองก็มีเหมือนกัน มีเป็นประจำทุกวันสีด้วยบ้านท่านอนาถปาิณิกะเลี้ยงพระวันละสองพันรูปบ้านนางวิสาขาก็สองพันรูปเหมือนกันท่านทั้งสองจึงหาทางแก้ไขโดยหาบุคคลที่สมควรทํางานแทนตนได้ให้ให้อยู่รับงานส่วนตนจะได้ไปในงานรับเชิญได้โดยไม่ต้องกังวลนางวิสาขาได้ให้หลานหญิงคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลแทนตนส่วนอนาถปาิณิกะ,กะก็ให้ธิดาคนใหญ่ชื่อ มหาสุภัทธ,ธาแทนตนเมื่อมหาสุภัทนาทํางานนี้อยู่เลี้ยงพระและฟังธรรมนเนืองๆเข้าได้เป็นโสดาบันแล้วแต่งงานไปอยู่กับสามีเศรษฐีจึงให้จุลสุภัทนาน้องสาวแทนต่อมานางได้เป็นโสดาบันแต่งงานแล้วไปอยู่กับสามีเสียอีกคราวนี้เศรษฐีตั้งธิดาคนเล็กชื่อสุมนาเทวีให้เป็นผู้จัดการเธอฟังธรรมอยู่บ,บ่อยๆได้บรรลุ สกทาคามิผลต่อมาเธอป่วยมีความกระสับกระส่ายให้คนไปตามบิดามาเศรษฐีรีบกลับมาจากงานมงคลแห่งหนึ่งเมื่อท่านเศรษฐีถามว่าเป็นอะไรไปหรือลูกเธอเรียกเศรษฐีว่าน้องชายลูกเพ้อไปหรือไม่เพอ้อน้องชายลูกกลัวหรือไม่กลัวน้องชายสุมาาพูดได้เพียงเท่านั้นก็สิ้นใจเศรษฐีแม้จะเป็นโสดาบันแล้ว ก็ไม่อาจกลั้นความโศกได้เมื่อโปรงศพทิดาเสร็จแล้วก็ร้องไห้ไปเฝ้าพระศาสดากล่าบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบความตายเป็นเรื่องธรรมดาของสัมสัต์ท่านร้องไห้ทำไมพระศาสดาตรัสปอบข้าพระเจ้ารู้ข้อนั้นเศรษฐีทูลแต่ทิดาของข้าพระองค์เป็นคนดีเหลือเกินข้าพระองค์เสียใจอยู่ว่าเธอผู้มีคิริโอตตะปะมีใจประกอบด้วยกุศลเห็นป่านนั้น เมื่อจวนตายังเพอหลงทําการกิริยาธมนัจึงเกิดแก่ข่าพราะองค์ไม่น้อยเศรษฐีได้ทูลเล่าเรื่องที่ทนสนทนากับพิดาโดยเส้นเชิงพระศาส,สดาผู้มีพระยานอันไม่ได้ติดขัดจึงตรัสว่าเศรษฐีทีิธิดาของท่านผู้เช่นนั้นนางหาได้เรียกท่านว่าน้องชายในความหมายธรรมดาไม่แต่ท่านเป็นน้องชายของนางโดยมากและผลนางได้เป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรและผลท่านเป็นเพียงโสดาบัน ส่วนนางได้เป็นสกทาคามีแล้วนางจึงเรียกท่านว่าน้องชายเษรีฐีแสดงอาการปราบปลื้มและถามเวลานี้นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข่าเกิดแล้วในภพนุสิตรพระศาสดารตรัสตอบเศษฐีทูลว่าทิ่ดาของข้าพระองค์เพลิดเพล,นเพลินอยู่ในหมู่ญาติในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วยังเพลิดเพลินในเทวโลกอีกหรืออย่างนั้นแลเเรษฐี บุคคลผู้ม่ประมาทเป็นบรรพชิตหรือเครือขัดก็ตามย่อมเพลดิดเพลินในโลกทั้งสองดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งนายยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้นว่าผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลดิดเพลินในโลกทั้งสองเป็นตน้น